สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ วิธีบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่วัดจุฬามณีนะครับ ก็คือการอัญเชิญนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก่อนที่เราจะมาที่บ้านเรานะครับ เราก็อัญเชิญที่วัดก่อนนะครับผมก็โดยมีขั้นตอนนะครับ ลำดับดังนี้นะครับผมก็ ข้อหนึ่งเลยนะครับ ก็จุดธูปเก้าดอกนะครับ แล้วก็ท่องคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็บอกบ้านเลขที่ของเราตำบลอำเภอจังหวัดอะไรนะครับ ที่เราจะอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพื่อไปที่บ้านเรานะครับ แล้วเราก็บอกชื่อบอกนามสกุลของเรานะครับ แล้วเราก็ บอกสิ่งที่เราปรารถนาก็หมายถึงสิ่งที่ดีนะครับ ก็ขอ บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อไป อยู่ที่บ้านเรานะครับ เพื่อให้คุ้มครองเรานะครับ ให้ มีความสุขมีความร่มเย็น ขอให้สิ่งไม่ดีนั้นออกไปอะไรเงี้ยครับ ก็ให้ค้าขายร่ำรวยการงานเจริญก้าวหน้า เราก็ บอกในสิ่งที่เราปรารถนานั่นเองนะครับผม เราก็สามารถบอกได้ตามสิ่งที่เราต้องการนะครับ ขอให้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ คาถาบูชา องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของวัดจุฬามณีนะครับ เมื่อเราจุดธูปนะครับ แล้วก็ถวายกุหลาบแดงเก้าดอกนะครับ โดยปกตินะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบเลยครับ แล้วก็ ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา แล้วก็ครูบาอาจารย์ของเรานะครับ ทั้งห้าอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็สวดนะครับ ปุตตกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทะนัง อธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยะตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสพุสะพุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นี่ก็เป็นบทสวดนะครับ บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แบบฉบับของวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับ ที่ทุกท่านสามารถที่จะนำไป ท่องบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณได้ที่ ที่เราถนัดได้เลยนะครับ ในทุกๆที่นะครับผม หลังจากนะครับที่เรา อัญเชิญท่านนะครับ มาที่บ้านเราเมื่อมาถึงที่บ้านเรานะครับ เราก็ต้อง ทำตามขั้นตอนดังนี้นะครับ ผมก็อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ เตรียมธูปสิบหกดอกนะครับ ก็คือจุดบอกกล่าวเจ้าที่นะครับ อขอให้เปิดทางนะครับ ว่าเรานะครับนำท้าวเวสสุวรรณนะครับ มาบูชาที่บ้านนะครับผม แล้วก็ขอให้ท่านเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้เรานะครับ แล้วก็ปักธูปกลางแจ้งเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จุดธูปเก้าดอก แล้วก็ท่องคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ เหมือนตอนแรกนะครับ แล้วเราก็บอกสิ่งที่เราปรารถนาเลยนะครับ ขอให้ท่านมาสถิตอยู่ที่บ้านของเรามาช่วยปกปักรักษาปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผม ขอให้เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านในด้านไหนคือคือเราขอได้ตามที่เราต้องการนะครับผม แล้วก็ ถ้าเราสะดวกในการถวายนะครับผลไม้ห้าอย่าง น้ำชานะครับอย่างละหนึ่งหรือห้าแก้วก็ได้นะครับ แล้วก็กุหลาบแดงเก้าดอกนะครับหรือมากกว่านั้นก็ได้ครับก็จะดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเราถวายครบทุกอย่างแล้วก็ถวายทุกครั้งนะครับที่เรามีการไหว้นะครับ ก็จะดีนะครับดีสำหรับตัวเรานั่นเองนะครับผม ยิ่งเราถวายนะครับผลดีก็เกิดขึ้นกับเรากับครอบครัวของเรานั่นเองนะครับผม ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ สำหรับผลไม้ที่เป็นมงคลที่จะนำมาถวายนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นกล้วยนะครับ ก็หมายถึงนะครับการให้มีลูกหลานมากๆนั่นเองนะครับหรือให้ทำอะไรแล้วมันง่ายเหมือนเหมือนกล้วยนะครับทำอะไรก็กล้วยง่ายง่ายไปซะทุกอย่างเลยนะครับผม อย่างถัดไปนะครับสับปะรดนะครับก็หมายถึงการมีความรอบรู้มีหูมีตารอบด้านนั่นเองนะครับมีสายตาที่ก้าวไกลนะครับผมก็เหมือนกับสับปะรดที่มีตารอบตัวเลยนะครับก็ทำให้เรานั้น มีเซนส์หรือมีอะไรที่เราสามารถรับรู้ได้นะครับผม อย่างถัดไปนะครับก็จะเป็นส้มนะครับก็หมายถึง ความมีโชคลาภนะครับประสบแต่สิ่งที่ดีนะครับผมสิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาหาเรานะครับผมก็ถวายส้มนะครับก็เป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับในทุกๆบ้านอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็หาง่ายด้วยนะครับ องุ่นนะครับก็หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับผมทั้งในหน้าที่การงานความเจริญในการค้าขายทั้งเรื่องเงินเรื่องต่างๆนะครับเรื่องครอบครัวนะครับก็เราก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับอันนี้ก็เป็นความหมายขององุ่นนั่นเองนะครับผม ส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นแอปเปิลนะครับก็หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับแข็งแรงอายุยืนยาวอย่างนี้นะครับ ใครที่เจ็บป่วยอะไรพวกนี้ก็สามารถถวายได้นะครับแล้วก็ขอองค์ท่านนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับขอให้ท่านช่วยนะครับผม นี่ก็เป็นตัวอย่างผลไม้ห้าอย่างหรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับก็มีผลไม้ที่ใช้ทดแทนกันได้นะครับผมก็ ยกตัวอย่างเช่นลิ้นจี่นะครับผมลิ้นจี่ก็มีนะครับสาลี่นะครับผมทับทิมนะครับมะม่วงนะครับหน้าฝนก็หาง่ายนะครับมะม่วงลำไยนะครับลำไยก็อาจจะรอช่วงฤดูนะครับผมทุเรียนนะครับทุเรียนตอนนี้กำลังออกเลยนะครับก็เหมาะมากๆนะครับหรือจะเป็นเกาลัดก็ได้นะครับผม หรือจะเป็นแก้วมังกรนะครับหรือว่าแก้วสารพัดนึกนะครับผมก็ได้นะครับผมถือว่าเป็นมงคลนะครับหรือว่าจะเป็นขนุนนะครับขนุนนี่ก็ถือว่าเป็นผลไม้มงคลมากๆเพราะว่าหมายถึงการหนุนดวงหนุนโชคชะตาหนุนต่างๆให้เราแบบ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นการ บูชานะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับและการถวายของไหว้ต่างๆเพื่อเป็นมงคลนะครับกับเรานะครับกับตัวเราเองกับคนในครอบครัวนะครับก็เป็นวิธีการบูชาง่ายๆนะครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับแต่วันนี้ผมได้นำเอามาให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับก็สามารถเอาไปทำกันได้นะครับไปปฏิบัติกันได้ง่ายๆนะครับที่บ้านนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็เอาเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้นะครับมีเรื่องอะไรดีๆผมก็จะเอามาให้ชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีวันนี้ก็สวัสดีครับ